เพลงรักทุกเพลง วันนี้มันเพราะ
ชื่อ Mabelzz นะคะ สนใจตัวไหนดีคะวันนี้
เอ่อมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำบ้างคะ
โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ มีลูกค้าอยากอยากได้แบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ มีปัญหาอะไรไหมคะ
หน้าไม่มันจะเป็นยังไงคะ อ๋อใช่หน้าไม่มัน แต่ถ้าหน้ามันล่ะคะ เลิศมากพี่มา
ค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ติดแม็กไม่ไหว ติดแม็กอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าแม็กไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติด แม็กไม่อยาก